สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญห้าบาทครุฑนะครับเหรียญนี้นะครับก็ซื้อมานะครับถึง สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญครุฑรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญครุฑนะที่มีความพิเศษนั่นคือเป็นเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนะซึ่งเหรียญนี้นะครับนะบ้างบอกว่านะทำออกมาให้เป็นเหรียญตัวอย่างหรือเปล่านะครับนะแต่ว่านะก็คือดูจากในราชกิจจานุเบกษาที่มีการประกาศนะครับก็เขาบอกว่านะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมรุ่นนี้ทำออกมาในระยะเวลาอันสั้นแล้วมีการยกเลิกในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นเลยนะฮะก็พูดง่ายๆก็คือทำออกมาใช้นะครับปีเดียวแล้วก็ยกเลิกเลยนะครับนะก็รุ่นนี้ก็เลยเป็นรุ่นที่มีความหายากนะครับรุ่นนี้ถามว่าหายากยังไงนะครับนะก็ต้องศึกษานิดนึงแล้วกันฮะราคาที่รับซื้อปัจจุบันอย่างสภาพที่ผ่านการใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเนาะถ้าไม่เน่ามากนะฮะถ้าสภาพอย่างถ้าพอมีผิวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ สามหมื่น บาทแล้วบอกเลยว่าเหรียญนี้นะครับพบเจอกันเยอะมากนะฮะเจอในนะคนทั่วไปเจอในคนที่มีเหรียญครุฑนะครับบางคนไม่ได้สังเกตนะฮะสำหรับเหรียญครุฑเหรียญนี้นะครับเหรียญครุฑเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญครุฑที่มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นนะพระเศียรเล็กนะเป็นพระเศียรที่มีขนาดเล็กนะฮะพระเศียรขนาดเล็กนะครับนะแล้วก็นะสังเกตดูให้ดีถ้าเกิดใครมีเอามาเทียบโชว์ได้นะครับแต่บางคนก็คือถ้าเกิดดูไม่ออกจริงดูไม่ออกจริงนะฮะก็จะให้สังเกตตรงนี้ครับตรงนี้นะครับนะปกติเหรียญครุฑรุ่นนี้นะครับนะจะไม่มีลายกระดกอยู่ด้านข้าง ไม่มีลายกระดกอยู่ด้านข้างนะครับถ้าเหรียญใครมีลายกระดกอยู่ด้านข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือว่าเลขเลขหนึ่งเลขห้าไม่ชัดนะคิดว่าเป็นปีสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ดูไว้ก่อนเลยว่าของเราเป็นตัวปกติซึ่งรุ่นนั้นนะครับเล่นกันไม่แพงฮะไม่แพงสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ก็นะฮะสวยๆก็ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เนาะขายกันแต่เกิดเป็นสภาพผ่านการใช้ก็จะเล่นกันอยู่ประมาณนะครับนะตอนนี้ก็เห็นอยู่ประมาณ ห้าสิบ ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ครับอันนี้ต้องบอกเลยว่านะครับนะฮะเป็นเป็นเป็นรุ่นที่นะครับพบพบเจอกันจริงๆนะฮะดูแล้วนะตอนแรกคิดว่าเป็นเหรียญตัวอย่างแต่จริงๆแล้วรุ่นนี้ไม่ใช่เหรียญตัวอย่างฮะเป็นเหรียญหมุนเวียนที่มีการเอาออกไปใช้จริงๆนะฮะสาเหตุที่เขาบอกว่านะเป็นเหรียญรุ่นนี้ทำไมต้องมีเก้าเหรียญเขาบอกว่าเป็นเพราะว่านะเป็นเหรียญที่ทำออกมาในสมัยรัชกาลที่เก้าก็เลยเรียกเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมนะฮะก็นะสังเกตให้ดีไม่มีขอบเฟืองนะครับเป็นเนื้อนิกเกิลนะฮะแล้วก็ด้านพระเศียรนี้จะเล็ก นะครับด้านพระเศียรที่มีขนาดเล็กอะไรอย่างนี้นะซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงมีการยกเลิกนะยกเลิกเหรียญนี้ก็เลยกลายเป็นนะรุ่นที่มีการผลิตน้อยแต่มีผลิตออกมาใช้จริงๆนะฮะมีการผลิตออกมาใช้จริงครับผมเคยได้สภาพที่นะครับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้มาแล้วก็สภาพนี้ก็คง อ๋อนะฮะเป็นสภาพที่น่าจะผ่านการใช้แต่เป็นผ่านการใช้น้อยนะฮะผมเคยได้ไม่ผ่านการใช้มานะฮะเคยได้มานะอันนี้ก็ผ่านการใช้น้อยนะผ่านการใช้เยอะก็มีนะเคยเคยได้เหมือนกันนะฮะก็อยากให้ทุกท่านลองศึกษานิดนึงผมไม่ได้โกหกหรอกมีจริงๆนะฮะใครมีเหรียญครุฑแบบนี้ฝากแชร์ด้วยนะฮะฝากแชร์ฝากบอกนะครับฝากบอกคนที่เขามีเหรียญครุฑให้ศึกษานิดนึงนะครับว่านะมันมีเหรียญครุฑรุ่นที่แบบพิเศษปะปนอยู่กับแบบธรรมดาอยู่จริงๆนะอะไรที่ผมประกาศรับเนี่ยผมรับซื้อจริงนะครับมีข้อมูลจริงๆร้านปาหนันมีหน้าร้านครับเสียภาษีถูกต้องครับไม่ใช่มิจฉาชีพไม่นอนครับผมมีทีมงานนะครับผมมีทีมงานนะฮะทำงานอยู่นะครับนะเออนะฮะก็ใครสนใจนะฮะก็ส่งภาพมาดูได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับถ้าเกิดใครถนัดทางไลน์นะครับนะแอดปาหนันแปดแปดแปดนั่นแหละนะครับนะทักเข้ามาครับแอดมินเขาอาจจะมีคนทักเข้ามาเยอะอาจจะช้าหน่อยแต่ก็มันๆทักหน่อยละกันถ้าคุณมีตามที่ผมรับนะฮะเนี่ยถ้ามีตามที่ผมรับเนี่ยสังเกตดูสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะก็คือด้านพระเศียรจะเล็ก ด้านพระเศียรจะเล็กนะจะด้านพระเศียรจะเล็กแล้วก็เลขหนึ่งเลขหนึ่งกับห้าจะเป็นหนึ่งกับห้าที่ค่อนข้างชัดมากจะไม่เหมือนสามกับห้านะจะหนึ่งกับห้าชัดมากเนี่ยหนึ่งกับห้านะหนึ่งกับห้าชัดมากแล้วก็สำคัญเลยนะฮะก็คือนะตรงด้านข้างไม่มีลายกระหนกนะด้านข้างไม่มีลายกระหนกนะไม่ใช่มิจฉาชีพไปเจียลายกระหนกออกแล้วมาขายไม่ใช่นะบล็อกไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะไม่สามารถไม่สามารถปลอมได้ครับนะเนี่ยแบบนี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับขอบคุณมากนะครับใครนะใครที่นะใครที่มีนะครับอยากขายติดต่อแล้วกันนะครับผมนะขอบคุณมากครับ